ห้าพันลัง
เอาใหม่เอาใหม่
แค่นี้เลย
เอาใหม่
อะไรนะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ปกติเท่าไหร่นะ
ปกติถุงละร้อยแปดเก้า
จ้า
ลังหนึ่งเนี่ยหกถุงอะพันเอ็ดแปดสิบสอง
เออ
เอาไปเลยห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาท
ว่าหกถุง
ปักตะกร้ายังนะ
อีบูมมึงจับเวลาปักแล้ว
ไม่ปักแล้วมา อยู่นะ
ขอบคุณปลาตามงานค่ะ
เราเรามี คนอยู่เวลา
ขอบคุณปลาตามงานค่ะ
ปาตามงานสวัสดี
สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทมีห้าพลังกดได้เลยค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบสองบาทมีฮะ
เก้าสิบสองมึงจะไปลด
สี่ร้อยนี่
วางแล้วได้หกถุงนะ ได้หกถุงนะ
ทุกคนค่ะนี้นะคะบูมเจนนี่ยูใช้กันทุกวันนะคะอยากจะให้เชื่อใจบูมนะคะอยากจะให้เชื่อบูมนะแม่นะตัวไฟลายนะคะ
กินดีไหมกินดีไหม
คอห่อได้ดีมาก
อีห่า
กินไม่ได้นะคะทุกคนจับ
เมื่อกี้คานอได้แสนห้ามาแสนห้าหมื่นค่ะ
มึงแต่ดูอันนี้สิกระโดดมาทีละ
ตัวนี้บอกเลยผ้าที่ไม่เหม็นอับแล้วก็จะบอกว่าในห้างเนี่ยปริมาณเนี่ยหนึ่งพัน
มีห้าพันถุงเหรอ
มีห้าพันลัง
ห้าพันลัง
อุ๊ยคนอยู่สามแสน
คนดูสามแสน
เหลือสองพันเจ็ดร้อยลัง
อย่ามัวแต่ดูเด้อ
หนึ่งนาทีเหลือสองพันเจ็ดร้อยลัง
มาบ่อยๆนะ เป็นเพื่อนรักนะ เราเป็นเพื่อนรัก
นี่โทรหาแบรนด์ตอนตีสามนะ
เราเป็นเพื่อนรักกันแล้วนะ
ได้โอเค
มาทุกวันนะ
เรารักกันนะ
มาทุกวัน
ไปแอฟริกาเดี๋ยวยกเลิกตั๋วก่อน
เออมาทุกวัน
ยกเลิกเที่ยวบินเลย
มึงจ๋า
ยกเลิก
เขาดาวห้าล้านบาทค่ะ
โอ้มาแล้วค่ะพันหกร้อยลังค่ะ
กูบอกแล้ว
ห้าล้านกว่าแล้ว
เหลือหนึ่งพันหกร้อยลัง
ห้าล้านกว่าแล้ว
หยกมาคือขึ้นหลักล้านอ่ะ
หยกมันไม่ได้มาแบบปกติไง
เราจะต้องไม่เสียเวลา
เออ
เราแบบว่าเวลามีค่า
เออ
ห้านาทีเจนนี่ต้องได้แบบหลายแสน
จุกๆเออเท่านั้น
อืม
ทุกคนจ๋าตอนนี้จะทำลายสถิติ
ยิ้มหวานหวานพอยิ้มหวานหวานพอยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน
มึงหกล้านแล้วค่ะจะหกล้านแล้วค่ะ
เหลือกี่ลังเหลือกี่ลังเหลือกี่ลังแป๊บนึง
หยก
เหลือสามร้อยลัง
จะหกล้านแล้วค่ะ
เหลือสามร้อยลัง
รู้ตัวไหมว่าเราเป็นตัวเงินตัวทองมาก
มึงเราจะ
นั่งเฉยๆเจนนี่นั่งเฉยๆ
เราจะยี่สิบล้านภายในสองทุ่มค่ะโอ๊ยโอ๊ย
เจนนี่นั่งเฉยๆเอานี่มา อ่ะบอลบอลเมื่อวานเมื่อวานคนไม่สะใจเมื่อวานให้ห้าสิบมิลลิลิตรขวดละสามเก้าเก้าหนึ่งแถม
อืม
ไม่ตอนนี้เอาไหนก่อน
หนึ่ง อ่ะมึงฟังกูหมดแล้วมันหมดแล้ว
ไม่สิอย่าเพิ่งคนละตัว
โอ้มึงไม่
มันหมดเวลามันหมดแล้วแต่มันหมดแล้วของมันหมดแล้ว
มึง เอาตอนนี้เลยเดี๋ยว
กูจะได้ปรับใหม่ไง
ไม่ใช่เดี๋ยวนับใหม่ให้แกตั้งก่อนไง
ตาตายมึงจะทำอะไรกันก็ทำอาตัดไป
อันนี้ตัดไปเลยสามนาทีกูไม่เอา ของมันหมดแล้ว
สามนาทีมึงไม่เอา
ก็ของมันหมดแล้ว
จบค่ะสามนาทีกูไม่เอา
ไม่แบรนด์รวยมึงแบรนด์จ่ายเจนนี่กูไม่ได้จ่าย
เออ
เหมือนเนตตี้พูดอะวุ่นวายเหมือนแต่วันแรก
เออเอาต่อค่ะหยกทองสีนี้คือสีอะไรคะ
เมื่อกี้กี่พันออเดอร์นะคะคุณเจนนี่ค่ะ
ห้าพันออเดอร์สองล้านกว่าบาท
ห้าพันออเดอร์ค่ะ
สองล้านกว่าบาทจบแล้ว
จบแล้ว
สองนาที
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 นาทีละหนึ่งล้าน
นาทีละหนึ่งล้านค่ะ
ต่อเลยนะคะไม่เสียเวลาเพราะว่าคุณเจนนี่มีคนรอนาน
อ่ะ
จ้ะ
อ่ะมาดามปารีสตัวนี้เนี่ยบ้านป้าแมสมอเออป้าชา
เออ
ป้าชารู้อยู่แล้วหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
เออ
อันนี้คือเป็นน้ำหอมขวดแรกที่ตั้งแต่เรียนนักศึกษาหรือมหาลัยเนี่ยต้องมีติดบ้านซื้อซ้ำไม่รู้จะกี่บาทขวดละไม่รู้จะกี่พัน
จ้ะ จ้ะ
มืออาชีพมากเลยอ่ะรู้ตัวไหมว่ามืออาชีพมากเข้ามาปุ๊บปั๊บพูดสั้นๆขายแป๊บแป๊บ
หนึ่งขวดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยจะไม่ได้ขายเนี่ย
สองอันโอ้ขอโทษ
เออ
อยากโชว์เฉย
เออ
จะขายให้มันได้ยอดเลยสิบล้านเนี่ยจะรีบไป
มันไปแอฟริกาสิบวันเลยนะมึง
จะตกเครื่องไม่ใช่ไร
มันจะไปสิบวันเลยนะ
ไปไหนอ่ะไปกี่วันอ่ะ
สิบวัน
หยุดไลฟ์สิเดี๋ยวมากลับมาช่วย
อืมไม่ไปได้ไหมอ่ะ
<laughs> เพราะมันมาดีเร็วๆ
อ่ะมาดามปารีสอันเนี้ยหนึ่งขวดปกติพี่แน็กวอนวอนอ่ะมันขายอยู่ขวดละห้าเก้าเก้าร้อยมลเมื่อวานให้เจนนี่ขวดละห้าสิบมลใช่ไหมวันนี้ก็เลยไปบีบคอมันมาบอกว่าเอาร้อยมลมาให้เลย
อืม
มันจะให้สองขวดอ่ะแปดเก้าเก้าอันนี้ ยกขาบ้านยกขาอันนี้คือบอกเลยเซ็กซี่ขยี้ใจผู้หญิงฉีดไปผับผู้ชายเดินตามหนึ่งขวดหนึ่งร้อยมลปกติราคาขวดละสี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้ามันขายประมาณนี้แหละมันยิง ad ขายอ่ะทุกวันอ่ะหอมไหม ฉีดวันนี้คือไม่ต้องไลฟ์แล้วนะเดินขึ้นบ้านกับยูเลย
เออมาจ้ะ
คนที่สี่มาแน่
โอ้ยอ่าราคายังไงวันนี้
อ่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
เหลือ
สี่ร้อยหกสิบเก้าบาทปักตะกร้าได้เลยค่ะมีห้าพันเซต
ห้าพันเซต
อืม
ห้าพันบ้านมึง
แป๊บเดียวก็หมด เนาะ
ทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะหนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะแต่ต้องยอมรับนะคะว่าเจ้าของแบรนด์นะคะแน็กบอนวอนเจ้าของแบรนด์นะคะสติไม่ค่อยดีนะฟันเฟือนนิดนึงเขาก็เลยทำราคาที่สุดพิเศษมาให้เราใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าของบอลเออใครเป็นแฟนคลับบอลบอลนะคะ
เหลือสามพันเซต
ทุกคนจ๋าอย่ามัวแต่กดนะเหลือ สามพัน เซตค่ะทุกคนจ๋าตัวนี้นะคะบูมเจนนี่หยกทองใช้ทุกวันนะคะแต่เรากินไม่ได้นะคะตัวนี้กินไม่ได้เลยนะคะตัวนี้ฉีดอย่างเดียวนะแม่จ๋าแม่เชื่อบูมนะแม่เชื่อบูมนะ
อันนี้สวยนะหอมไหม
หมดยัง กูว่าหมดแล้วจ้ะ
คือขึ้นไลน์มาแบบว่า
ไปหาพี่หนุ่มกรรชัยมา
เจ้าที่จำไม่ได้
นัดคิวไว้แล้วใช่ไหมนัดใครไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปนั่นนะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเราจะมาถอยหลังกับมึงหมดเหลือพันบ้านสุดท้ายค่ะ
เหลือพันบ้านสุดท้าย อันนี้สำหรับผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้สำหรับผู้หญิงพันบ้านสุดท้าย หมดยัง ขึ้นหมดยัง
ทุกคนตอนนี้จะหมดเวลาเอ้ยยังเวลายังไม่เดินไปถึงไหนเลยอ่ะ
โยกขายของนาทีละล้านเหรอ
เออ โยกไข่ของนาทีละล้าน
ก็ engagement ขนาดนี้ของดีมีคุณภาพวางปุ๊บมันต้องขายออกเลย
คือหยกหยกเลือกมาที่คนรู้จักเลยใช่ไหม
เออ ใช่หยกเอาแต่คนรู้จักเลย อีดอก
หมด
มึงแปดล้าน
หมด
แปดล้านแล้ว
แล้วค่ะ
อ่ะฟังนะเออ
โยก
โยกแปดล้านแล้วโยก
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมึงรอกูแป๊บนึงมึงอยากกดดันกูบูม
เออมาอีกอ่ะอีดอกมึงบอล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 นาทีครึ่ง
อ่ะอาหรับ อาหรับออมเบ สองนาทีครึ่งด้วยอ่ะโอเคต่อเลยนะงั้นพี่ขอรวมนาทีพี่ได้ไหมสามตะกร้าเนี้ย
ดู
แล้วมันมีอีกสอง เอส เค ยู ขึ้นให้จบเลยได้ไหม
จบเลยมางั้นเราพร้อมกัน
เอามาให้จบเลยโอเค
อีหยกเอายี่สิบล้านเลยเหรอ
โอเคเอาอีกสองอันมาเลยพี่กุ้งหนู
ใช้
อีหยก
ส่งไปแล้วอีกสองอัน
เวลาห้านาทีขายสิบแบรนด์หมดอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
นะ
ใช่มาอาหรับบอมเบย์บ้าน
เออ
แอล วี ตัวนี้เนี่ยแอมบีนอเมส แอล วี นะขวดละหมื่นกว่าบาทตัวนี้เนี่ยกิน
อีดอก หยก
แขกแขกที่เป็นอาหรับผู้ดีดูไบขับแบบรถคันละไม่รู้จะกี่ล้านห้าสิบล้านละกันเออขับรถไม่เป็นเพราะว่าต้องขับเครื่องบินอ่ะฉีดกินนี้นะขับมอไซค์มาก็นึกว่าขับเครื่องบินมา
เออ อ่ะ
แถมอีกหนึ่งขวดสำหรับผู้ชายซื้อเลยค่ะอีลิท
ขอดมกลิ่นผู้ชาย
อ่ะขอดิมแต่จริงมีหอมแต่เมื่อกี้ยูฉีดสองขวดเลยยูบอกว่าหอมมาก
อันนี้เหรอ
ยูชอบสีดำเหมือนอาบเมื่อกี้
ตะกร้าขึ้นยัง
หอมไหม
ตะกร้าขึ้นยัง
อยากมีอะไรด้วยเลยอ่ะ
เออ
ตะกร้าขึ้นยัง
อ่ะเดี๋ยวมึงให้กูอธิบายแป๊บนึงมึงใจเย็นๆเพิ่ม
เอาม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 า
เอาสิเอาต่อเลยเขา
อ่ะ อันนี้หันกูลืมแล้วมึง
เอาต่อ
อ่ะรอมีการศึกษาบ้านเป็นผู้ดีอันนี้คือเวอร์ซาชอีลอสหนึ่งขวดร้อยมลแถมอีกร้อยมลมึงไปหาราคานี้ไม่ได้จากที่ไหนแล้วกดค่ะ
เท่าไหร่คะ
เท่าดาวเท่ากันเลยอันนี้ผู้ชาย
จับเวลาค่ะ
จะสิบล้านแล้วหยก
เจนนี่ให้เอาอีกสองตะกร้ามาได้เลย
หยกมาตอนห้าล้านอ่ะ
มาคานิเย่
มันสิบล้านแล้วนะ
ได้ลิงก์แล้วเนาะ
หยกมาตอน
หยก
มีแล้วเนาะโอเค
หยกมาห้านาทีห้าล้านเหรอ
เออ
จะเอาสิบวันเนี้ย
หยกไม่ไปได้ไหมอ่ะ
หาของไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสิบวัน
แต่ว่าสิบวันกลับมาสิ้นเดือนมานะ
สิบวันมานี่แบบตะกร้ายาวเลยนะร้อยออเดอร์เลยโอเค
จริงนะสัญญานะ
ร้อยล้านหยกคนเดียวเหรอ
สัญญา
โอเค
ร้อยล้านอยู่
แล้วเรานั่งอันนี้นะ
นั่งเฉยๆเลยเดี๋ยวจัดให้
แล้วรับเงินนะอีนี่รับเงินหน่อยๆ
หยก
เดี๋ยว
นะ
เป็น
หาเงินมาให้ด้วยแล้วส่ง rate ให้แบรนด์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เงินนะแต่บอกแบรนด์ว่าไงไหมจ้าง dedicate ให้หน่อย
โอเคโยกโยกมาแทนบูมได้เลยทุกวันนะ
โอเค
โอ้ยอีเหี้ย ด่ามึงคู่กูด่ามึงคู่ค่ะไม่ต้องไม่ต้องมองหน้ากูด่ามึงคู่ค่ะ
ไม่ต้องมีบูมด้วย เอ้ยเหลือกี่เซตเหลือกี่เซตเหลือกี่เซต
ทุกคนจ๋าตอนนี้ผ่านไปแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยกี่เซต กี่เซตไม่ถึงหนึ่งนาที
สามแสนคนเลยอะโยก
ใช่หยกสามแสนคน
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆทุกคนใจเย็นมันไปกี่เซตแล้ว
ทุกคนใจเย็นโยก ออกไปโอ้โห
มันจะหมดแล้วอะ
มึงหมดแล้วจะสิบล้านแล้วมึง
อันนี้สำหรับผู้ชายนะ เดี๋ยวนะปักตะกร้ายังนะค้างอ่ะ
อีหยกใช้เวลาไม่ถึง
ฟังนะ หยกมาห้านาทียอดถึงสิบ
หนูอยากติดตั้ง
สิบ
ล้าน
อินเทอร์เน็ตให้บ้านหลังนี้ใหม่มากเลยอ่ะ
ล้าน
ทำอะไรล้านอะ
หนูอยากสิบล้านแล้วเหรอ
อยากทำอะไรให้นะ
ตั้งอินเทอร์เน็ตให้ใหม่
ได้นะ
เจนนี่ซื้อบ้านใหม่เถอะ
เออ
สัญญาณไม่ดีเลย
เจนนี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองว่ามาเถอะคุณพี่มาแก้เน็ตให้หน่อย
มาเถอะ
แก้เน็ตให้หน่อย
สิบล้าน สิบล้านแล้วโยก
สิบล้านแล้วค่ะ
หมดยังหมดยัง
หมดยัง
หมดยัง
ต่อไปเอา
หมด
หมดราคาจบค่ะอีหยก
กานิเย่
หยกใช้เวลาขายบอลบอลสองนาทีค่ะ
กานิเย่เมื่อวานเอาสีเขียวมาคิด
หรือนาทีครึ่ง
อ่ะ
ว่าลูกค้ายังไม่เคยใช้อันนี้เจนนี่ใช้เอง
ทุกวัน
อันนี้เจนนี่ใช้เองทุกวันนี่
อ่ะอันนี้ของเจนนี่
นี่
เอามานั่งเช็ค
ในห้างพี่วัดพี่สันพี่บิวพี่เทียมพี่อีพี่บอยพี่ไหนก็แล้วแต่ขวดละสองแปดเก้าหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
สามสามสามถ้ามันมีคูปองมันก็จะลดอีก
เออ
ตามนั้นปักตะกร้าเลยค่ะพี่มีหมื่นเอาแปดพันเซต
กี่เซตกี่เซต
โอ้โห แปดพันบ้านนะมึง
เอางี้เดี๋ยวเจนกับบูมจะนั่งเงียบๆรอรอดูเทคนิคการขายของหยกดีกว่า
โอเค โอเคจ้ะจบเลยนะค่ะนะหนึ่งสองสามบูมบูมเจนเงียบ
หมื่นสี่ เหลือเท่าไหร่อ่ะทุกคน เหลือสามพันสามอ่ะถูกมากเฉลี่ยขวดละเท่าไหร่ สามพันสามหารสองขวดละร้อยหกสิบซื้อในห้างขวดละสองแปดเก้า อันนี้ขอแปดพันบ้านแพ็คไม่ทัน แปดพันบ้านก็หลายล้านอยู่
หยกเลิศมากเลยอ่ะ
ทุกคนจะเราจะ เราจะมาดูเทคนิคของหยกทองกันนะคะ
จริงๆน้ำหอมมีอีกนะแต่เดี๋ยวให้คนอื่นเถอะ
ใช่ครับ ไปไป
เอาคอนแทคเหรอ
เออ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หมดยัง อุ้ย
ที ซีอี
มันไปเอามาให้
หยกเป็นใครเนี่ย
หยกเป็น
ตะกร้าแบรนด์หมดเลย Official
หยกเป็นเมียของใคร
ผู้บริหารทุกที่เลย เป็นลูกผู้บริหารทุกที่เลย
แล้วดูหยกไปหาแต่ละแบรนด์มาดิ
ตี ซี อี คนรอเยอะมากใครรอ
ใช้เวลาหนึ่งคืนในการหา
ตีซีอีพิมพ์หนึ่งขึ้นมา
เออหยก
ใครรอ ตี ซี อี พิมพ์หยกทองสวยมากขึ้นมา ล่าสุดได้คนชม
ที ซี อี
อันนี้ได้ยัง cushion เฮ้ย กันนี้
ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
กันนี้ไปเท่าไหร่อ๋อกันนี้ให้สักห้านาที
อ่ะมึงทุกตัวกูให้มึงห้าแต่มึงมึงล่อสองนาทีหมดสองนาทีหมดสองนาทีหมด
โอเค จริงๆน้ำหอมมีนะเอาไหมหนึ่งนาที
เอาไหมล่ะ
เอาละมาดิพี่กุ้งเอามาให้หมดน้ำหอมอะ
นาทีเอามา กูจับอ่ะกูจับเวลาหนึ่งนาทีได้ไหม
เอาคอมมาให้ก่อนเอาคอมมาให้ก่อนเพราะกูก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นหมดในหนึ่งนาทีเนี่ย
ลูกค้า ลูกค้าทั่วไปกูให้ห้าแต่หยกทองกูให้สองนาที
คอมด่วนเลยพี่กุ้ง
สิบเอ็ดล้านแล้วหยก
ไม่ทันหมดสามนาทีเนี่ย
สิบเอ็ดล้านแล้ว
เดี๋ยวสิบห้าล้านให้เลย ขอสองตะกร้าได้ไหมน้ำหอมอืม
ได้ได้
มาสิบห้าล้านให้มา
หยกทำอะไรได้เลยสำหรับหยกอ่ะเพราะว่าฟังนะหยกมาเมื่อไหร่
เปิดให้เลย
engagement เปิดนี่ที่ทุกคนถามว่าทำไมเจนนี่ต้องดึงแบรนด์ดังมาขายเห็นไหมพอตะกร้า mass คนพุ่งนี่คือเทคนิคการขายนะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็หยุดดราม่านะคะใครจะมาบอกว่าอุ้ยทำไมต้องเอาแทรกดารามาแทรกดาราเขาก็คือเหมือนเป็นละครเราต้องคั่นด้วยโฆษณาที่เป็น product ถูกป่ะฉะนั้นดราม่าถ้าจะจ้างนะห้าหมื่นถ้าพี่เอาไปยิง
อ่าอุ้ย
ad ได้เนี่ยพี่ยิงเลย
อืม
ถ้าพี่ทำได้นะพี่ลองไปจ้างพนักงานหนึ่งเดือนนั่งไลฟ์สดดู
ไม่ได้
ห้าหมื่นไม่ได้ค่ะอันนี้แค่ของ
อืม
มันหมดยังจ้าเนี่ย
มาวางอยู่ในเนี้ยมันคือเหมือนซื้อโฆษณาในช่องค่ะฮัลโหลเออเปิดตะกร้าอื่นให้พี่ด้วยนะ ฮัลโหล
อ่ะหมดยังเนี่ยอันนี้
แป๊บแป๊บแป๊บมึงรอใจอยู่ใจเย็น หมดยังกันนี้
อีนี่เอาคอมมาเปิดตรงนี้ได้เหรอ
การนี้
เออ
หยกทองเอาหยกเอาคอมมาเปิดตรงนี้แล้วค่ะทุกคนครบค่อนขา
หยกเขาเป็นนักขายมือทองเขามองขาดนะ
สุดๆ
เวลาหยกพูดอะไรทุกคนฟังหยกนะ
<laughs> อย่าฟังพวกเราเลยค่ะนะรอบนี้อย่าเชื่อบูมเชื่อหยกอย่าเชื่อบูมเชื่อหยกค่ะรอบนี้นะคะอย่าเชื่อบูม
การนี้
เรานั่งเฉยๆเลย
การนี้ออกไป
กันนี้เกินแล้วป้าคุณลูกปัดโทรมา
สี่พันเซต
สี่พันคุณลูกปัด ฮัลโหลค่ะแบรนด์ค่ะ อ๋ออ๋อปากกาดีเย่ปากกาดีเย่อยู่ตอนนี้ปากกาดีเย่อยู่ โอเคโอเค
อะไรนะคะ
อ๋อปักตะกร้าผิดเฉยๆค่ะ ใจเย็นๆนะ
ทุกคนใจเย็นๆนะครับแต่ต้องรีบกดนะอย่ารอนะคะ
หยกบอกเครื่องบินให้รอหยกได้ไหมอ่ะพรุ่งนี้หยกมารอบนี้
โอนไปจ่ายค่าเครื่องบินดิ
ทั้งลำเลยเหรอ
นี่อันนี้ก็ไปด้วยกันนี่พี่แนนเนี่ย พี่แนนเราไม่ไปแล้วไหม
เออ หรือเราอยู่นี่เลยทิ้งตั๋วไป
เราอยู่เนี่ย เรา cancel ตั๋วไหม
ไม่ไม่ใช่แค่มึงนะยายหอมกูไม่อยากไปแล้วยายหงยายหอม
หนูด้วย ไม่พี่ปุ๊กลุกนั่งคุยข้างหลังกันว่าอะไรปะหรือหรือจะ cancel ตั๋วแล้วเดี๋ยวนั่ง
Cancel ตั๋วดีปะวะ
eco ตามไปพรุ่งนี้
มันไม่มีตั๋วแล้วนะ พี่ต้องนั่ง eco วันพรุ่งนี้ไปเกาหลีค่ะ
ไปไหนคะ ไปกี่วันคะ
ไปถึงวันที่สิบแปด
โอ้พี่นี่พี่จะทิ้งไลฟ์แบบนี้ไปเลยเหรอ
พี่จะไม่ไม่ไปแล้ว
นี่เราปล่อยลูกค้ากดกันอย่างนี้เลยค่ะโอเค
ทิ้งธุรกิจทุกอย่าง
ใช่เราปล่อย
คนหนึ่งแถมหนึ่ง
ที่
ลูกค้ากด
มากดเลย
เสริมสร้างกันมาในชีวิต
หนึ่งทับหนึ่งทุกคนจากการ์นิเย่นะคะจริงๆอ่ะคือพวกเราสามคนไม่ต้องพูดเยอะเลยเพราะหยกมันพูด
ไม่เอาแล้ว
เขาบอกว่าเปิดตะกร้าน้ำหอม
ไปหมดแล้ว
พี่จะอยู่ที่น้องน้อง
เออนั่น
ตะกร้าน้ำหอมรอแป๊บ
มัน
รอแป๊บรอแป๊บ
มันเอาคอมมาเปิดให้ตรงนี้แล้วค่ะทุกคนจ๋าอยากได้อะไร
กูเตรียมมาแค่สองตะกร้าใจเย็นๆใจเย็นๆ
พี่กันเขาบอกว่าหลังบ้านเบาให้นิดนึงค่ะ
ทุกคนค่ะ ไอ สติมันมีนิดเดียวค่ะคนไลฟ์อยู่หน้ากล้องมันจะค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิในการไลฟ์กันเนาะ
มา
แป๊บหนึ่งนะหนูส่งให้
อุ้ยวูมาบาลานซ์
ฮะ
คุณพี่จ้างเจนนี่อะไรยังวูมาบาลานซ์
จ้างบูมแล้วยังคะ
จ้างแล้วเหรอรอสักครู่นะคะคุณพี่คนนี้แหละที่ดีลงานวันนั้นหน้าไลฟ์สดภายในหนึ่งนาทีโอนสามแสนน่ะ
รอสักครู่นะคะ
เออค่ะ
ใช่นี่ไงมึงที่เราไปเจอเขาไง
กูไม่ได้ไป
อีสัตว์
อืม
สองตะกร้านะคะส่งไปแล้ว
หมดยังคะนี้
ไปไหมคะสองโอเค
มึงอีดอก
เล่นไพ่
จะสิบสอง
อุ๊ยจริง
ไม่ได้ยินนับเหรอ
เมื่อกี้กูขึ้นมาตอนกี่บาท
รับ
ขึ้นมาตอนกี่บาทยกขึ้นมาตอนกี่บาท
ตอนนี้เลยเหรอ
กี่ใบ
ไม่ไม่พี่ลุกได้ไหม